ครับผมนี่นะครับ วันนี้ ก็ เอฟ ซี ก็มาเยี่ยมมายามสำหรับพี่เขาเจอกันอยู่วันนั้นก็ กินอ่อมหนู <laughs> ด้วยกันชวนกินด้วยกัน
ออมออมหนูแล้วก็
อ่า
ส้มตำ
มีอะไรฝากพี่เปิดร้านอะไรอะไรนะ
อ่าอะไรแล้วตัดอ้อย
อะไรรถตัดอ้อยเนาะ
ครับผมใช่
ของพี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นช่าง
เป็นช่างเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็มากับลูกน้องของแกนะครับเนี่ย
ครับ
นั่งกินข้าวก็ซื้อ มาเยี่ยมมาเยียนผมมา เล่นกับผมที่บ้านก็ พาซื้อส้มตำมากินที่บ้านผม ชวนผมกินด้วยนะครับ <laughs> ส้มตำปิ้งไก่
สวัสดีครับไอ้
เออปิ้งอ้าวโอเค ข้าเฮ็ดอันนี้อยู่ครับ เออข้าเฮ็ดอันนี้อยู่
นี่
เอฟ ซีแต่น้อย
ขี่รถเล่นมานะเลยมาว่าว่าจะมาหาไอ้ซื่อๆนะ
เตี้ยเตี้ย
ครับ
เออกินข้าวอยันหน้าไปละกินว่าเขา
กินแล้วครับกินแล้วครับ
มากินข้าวน้ำกัน
ครับครับครับผมเออ
ว่าเป็นยังครับ
ครับท่านละ
เดี๋ยวฝาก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 ช่องจะโดนจะโดนป่ะนะ
บอเป็นหยังครับฝากเลยครับพี่ฝากเลย
มันบ่ เออฝากช่องไอ้ บ่าวปากแฟนเพจ Channel
บอ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ครับผม
กำลังหัดทำเด็กทำใหม่
ครับผม
ฝากให้กำลังใจกันหน่อย
ครับ
นะครับ
ครับผมครับผม
เอฟ ซี ตัวจริง
ครับผม <laughs> ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับวันนี้ที่มาเลี้ยงปิ้งไก่ส้มตำนะครับขอบคุณมากครับ
เอา นั่งกินเลยครับนายอัน
ครับผมขอบคุณ
มาพ่อ
ครับครับ
มากินพ่อเป็นพิธี มันสิมันสิหลุดใส่หัวมันเนี่ย
อ๋อบ่มีหยังมันดังดูแล้ว
นี่เนี่ย
เราไม่เออเอาขากล้องก็มีนี่วะ
ไปไปกับมา
เอามาอยู่ ขากล้องก็มีอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวขากล้องกัน จับจับไว้ให้หน่อยเดี๋ยว ไปเอาขากล้องกัน
อันนี้เด็ดเนาะ
เด็ดดิ
ใช่ไหม
อร่อยเลย
มะม่วง
คือที่เจ้าของร้านมาถามหาผมหมด
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
แม่น
เขาไม่รู้
เขามองอยู่ว่ารถ
พ่อจัก
<laughs> รถใคร
เออมาได้บอกเพิ่นฟังเนาะ
ครับ
มาซื้อมาซื้อไหนอันกินเขาเจ้าจักผมจ้ะ
อ๋อ
เขาเขาน่าจะมีสงสัยอยู่แหละรถน่าจะคุ้น
อืมเขามองอยู่ว่ารถใคร
พอผมบอกเพิ่นอยู่ว่ารถคันนี้ อ่าเป็นเป็นของผม
อืม
ผมเห็นรถคันนี้มาน่ะ เห็นเห็นรถคันนี้มาซื้อแต่ว่าแม่น ผมบอกอยู่
ครับ
บอกบอกเพิ่นฟังอยู่บอกเจ้าของร้านฟังอยู่
อร่อยร้านเนี่ย
ผมจับเยอะ
มาได้ละมาเดี๋ยว
ต้องต้อง
ต้องแจ่มปะ เออซื้อมาครั้งแรกเหมือนจะไม่แจ่มเลย
ไม่ได้ตั้งเลย
ไม่ได้ตั้งอะไร เราไม่เป็นอะ
ผมเพิ่งนั่งตั้งให้เมื่อกี้
ซื้อมาเป็นปีแล้วยังไม่ได้ทำอะไร
อื้อหือ
แสงได้แสงได้ แสงได้
เป็นปลา ข้าวสีเขียวดีนะ
อืม
ได้ได้สีขาวด้วย
ฟิลได้เลยนะเนี่ย ฟิลได้ มุมก็ได้โอ้โหได้ทุกอย่างเลย
สุดยอด
น่าจะตั้งตั้งนานแล้วนะสิ
ใช่ อาจจะให้ไอ้แบงค์ยืนถือเหมือนเดิม
อืม
มากไปไง นั่งกินน้ำกันนะ
อ่าอ่า
ต้องจะไปเขาเนี่ย
เอาไปปะ
อ่ายังหันไปทาง
อืม เอาเลยปะ
อืม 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 ข้าวเหนียวอ่ะอืม เห็นไหม
เขากินน้ำแน่ เดี๋ยวไปหานายเอ๋ยนายอันเออ นั่งทาแบบเห็นแล้วนั่งทุกมือแบบ <laughs> นั่งตรงเนี้ย ได้แซ่บปะ
เอาเลยพี่
ก็มองสุดยอดเลย
อืม ขาแข้งแข้งอะไรนะหน้าแข้ง
ชิ้นนี้ใช่ไหมชิ้นเนี้ย
อ่ายกยก ยกอาหารขึ้นด้วยในภาพภาพนิ่งจะได้ไปไปนั่งกันหน่อยเออ อ่าอ่าอ่าอร่อยกันทั้งนั้น
<laughs>
อ่า
ครับ
โอเค
ลูกปกลูกปก
ภาพนิ่งเผื่อได้ลงอะไรจะมีชุดนี้
อืม ไก่ย่างกาฬสินธุ์อร่อยอ่ะ
หยิบเลย
จะซื้อนั่นมาป่ะคาราบาว
ไม่ได้เปิด
เรียน เรียนก็ไม่มีหรอกที่ร้าน เขาคว่ำ
มีรุ่นมาไม่ใช่เหรอไม่เคย
อืม
มีรุ่นมาไม่ใช่เหรอ
อืมไปแล้ว
มาถามทาง
เอา
ทำทางเข้าไป
มาถามทาง
ไปเลย
อืม
ถามว่าอะไร มีแขกมันจะแวะมาดูเฉย
เออ
เขิน
อืม
จะแวะมาหา
มาถามทางกันเฉยมั้ง
มาถามทางแล้วก็ไป
มาถามทาง
ก่อนจะมาถามก็วนวนรอบๆนึงแล้วก็มาถาม
เห็นเห็นนายอั๋นไหมครับเนี่ย
แต่ว่าจะตอบนี่ว่าถนนนี้ ไม่เห็นไปไหนมันอยู่อยู่นี่ตั้งนานยังไม่เห็นไปไหนจะบอกว่านะ
อืม
โดนอีก
โดน
นี่ก็ ทำหนึ่ง
จำเลย
เยอะๆนะอร่อย
อืม ตีนไก่
กินเจ้ากินให้หลาย
กินมาค่อย
อ๋อ ก็ยับเจ้ายับอร่อยกินเยอะๆ
ไม่กินปลา แม็กกินปลาเยอะมั้ย
อืม
ตอน
แถวทางนั้นกับเคยไปเที่ยวอยู่แถวทางชุมแพไปแถวภูผาม่านผมก็เคยไปอยู่
อืม อืม
นั่นน่ะมองนั่นน่ะผมไปถ่ายคลิป
เห็นวะ
<laughs> นั่น
อืมไปไปโดนยังน่ะ
ไป ว่าผมไปมาหลายทางชุมแพ
เห็นปะ
ถ่ายคลิปอยู่ขอนแก่นก็ไปมาว่าละห่างเส้นทันผมก็ไปแถวบ้านพี่
อืม
ภูผาม่านผมไปโดนแล้ว
ครับ
หลายมือเลย
ไปกับผู้ใดอ่ะ
ไปครับเป็นพี่ต้อมครับ
อ๋อก็ไปต้อม
ครับ ต้อมภาพเลย แต่ว่ามันนั่นคล้ายๆอยู่ดอก ไป ภูเขา <laughs> ขี่รถขึ้นไปก็ เขาเจ้าแก่หินมา หมองเขาเจ้าละหมองเขาเจ้าระเบิดหินนะ
อ๋อ
<laughs> แม่นภูผาม่าน
โอ้มัน
ของพี่บ่เคยไปบ่
เคยไปครับ
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนมันบ่มีสถานที่ท่องเที่ยวเท่าไหร่
อ๋อครับอืม
ส่วนมากผมจะอยู่ไอ้ ภาคกลาง
อืม
ภาคกลาง
อืม
เต็มไว้นะกล้อง ชาร์จแป๊บเดียวเต็มแล้วแบตเตอรี่อ่ะ
ว่าโดนบ่ผมชาร์จวันเต็มเนี่ยแต่ว่าผมชาร์จเท่าเดียวนึง
บอก
ครับแม่นผมชาร์จแบบ มันก็พอเล่นได้อ่ะพอถ่ายได้
อืมอืม
สักสิบนาทีสัก สิบเอ็ดสิบสองนาทีครับแต่ชาร์จเต็มมันก็เป็นชั่วโมงนึง
เดี๋ยวจับไว้ แต่เนื้อได้ต่อยเนี่ย เออ เอฟซีทั้งนั้นเลย
เอามันขี่ผู้นี่ขี่รถใหญ่มาบ่
อืม
เดี๋ยวคนนี้
ฮะ
ท่าน
ผมนั่งรถใหญ่มากเลย
ติดคนมาไม่ได้
อืม คนมันหลาย
ครับผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนหลายอย่าเพิ่งเข้ามากันมาสั่น
เออ
คนหลายอย่าเพิ่งเข้ามา
โทรบอกกันละ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เพื่อนไปก่อนมาสั่น
เออเอาจักหน่อย <laughs> ว่าเลยว่าก็ว่ามันได้
แต่ที่จริงแล้วไม่ได้โทรเลย
อืม
เออมายกให้เฉยแก้เขิน
ยกเลย
อืม
เออ
โทรศัพท์ เหมือนเหมือนจะโทรแต่ไม่โทร
เออ
อืมมันก็
ทำอ่างเนาะก็โยกขึ้นเพื่อ ถ้าผู้เบิ่งก็พี่ก็จะว่าเออมาธุระ เราก็กลับ <laughs>
เจอตัวจริงแล้วอย่างเงี้ยเหรอ บ้านหลังนี้แหละวางระเบิด
แตกเยอะ
อืม
แต่ยิ้ม
แซ่บบ่โอ้แม่ก็บอก
ผู้ใดขโมยกางเกงเจ้าไปน่ะ
ยอดเลย
ผู้ใดขโมยกางเกงเจ้าไปอ่ะ
นะครับ ครับผมบ่ฮู้เอิ้นครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกผมก็บ่ได้ใส่ดอก
ฮะ อืม
ให้เขาไปด้วย
ก็บ่ได้ก็บ่ได้ไปต่อยมวยแล้วเนาะ
ครับ
เอาเกงกำลังเกงมวย
เออกำลังจะต่อยมวยพอดีเลย
เอาหนมไปด้วยนะ
อ่า
เออนะ
อืม
ก็ ยกเลิกไปแล้วไงของใครน่ะ ยกเลิกต่อยมวยไปแล้วก็จะเป็นกินแล้ว
เออแม่น
กินวันที่เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามชั่วโมงไหน
แข่งกับใครนะ
อุดรนะพี่
ไอ้สถานห้างวะ
กับประธานห้างเตี่ย
แม่นครับ
แข่งกับประธานห้างเลยนะ ประธานห้างเป็นที่จังหวัดอย่างฮะ
ไม่รู้วัดที่
นครพนมครับ
หืม
มันไปแข่งกับวัดที่
นครพนมครับ แถวนครพนม
นครพนมนะ
เดี๋ยว ด้านห้างนี่อยู่ไสอยู่บ้านแพงบ่
แม่น แถวบ้านแพงครับ
เออแถวบ้านแพงว่ามันบ่นะแถววัดคนบ้านแพง แล้วไอ้ทิศมันอยู่ไส
คิด
เฮ้ย